ก็ไม่เห็นกลัวเลยก็สนุกอันน้น่ไเล่นอันนี้เอาอยมีคนอยู่ตัวแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย ลงก็ปีเหมือนกันเมื่อสองสองพ่อมยใส่เสื้อสีแดงคื้กันไหมใจตรงกันมากเลยอะกระเป๋าก็สีแดงด้วยเสื้อคู่ต้องมากระเป๋าคู่ก็ต้องมีเฮ้ยนี่มันบินไหม อาลดอะไรนกะี่อะถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหมนี่นี่ ไอ uh, ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปยัยถ่ายรูปไหมเออไม่ได้มาง่ายๆเด้อ

Noh, pen rhonfo ni'llai. Ew. Oh, dau ar y เป็นไลยดูพี่หลงพี่หลงกับพี่เิวเป็นยังไง